ใครที่ทำประกันชั้น2บวกไว้ฟังทางนี้ รถถนนลื่น เสียหลักลงข้างทางไปชนต้นไม้ แล้วหลังจากนั้น ลื่นไถลมาชนรถ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ประกัน2บวกจะคุ้มครองอย่างไร สังเกตดีๆนะคะว่าจะมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ จากคู่มือตีความกรณีที่รถยนต์คันเอาประกันภัย เสียหลักลงข้างทาง ไปชนต้นไม้ต่อมาได้ไถลลื่นไปชนรถยนต์ที่วิ่งอยู่ในทาง กรมธรรม์ประกันภัยจะให้ความคุ้มครองเฉพาะ ร่องรอยจากความเสียหายที่เกิดการชนจากรถยนต์เท่านั้น แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับต้นไม้จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดจากการชนต้นไม้ไม่คุ้มครองนะคะ จะคุ้มครองแผลเฉพาะที่ชนกับรถชนรถ ก็คือเหตุการณ์ที่รถลื่นไถลไปชนกับรถที่อยู่ในทางนะคะทำประกันชั้น2บวกไว้ต้องรู้เงื่อนไขและต้องทำกับมืออาชีพให้มืออาชีพดูแลนะคะ ด้วยรักและห่วงใยแม่ทิพย์ประกันภัยครบวงจรทีมดร.อาจารย์แดงค่ะ